อีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ผู้เป็นดังตำนานของเมืองนครพนม ผู้สืบไสยเวทโบราณพันปีจากหลวงปู่ยาฐานหลักคำ ผู้สืบทอดสรรพวิชา จากหลวงปู่ยาคูขี้หอม หรือท่านพระครูโพนสเม็ก ตำนานพระอริยสงฆ์ผู้เรืองฤทธิ์อภิญญาแห่งประเทศลาว ผู้ที่ข้ามมาบูรณะพระธาตุพนมที่เมืองไทย และนอกจากนี้ท่านยังได้มีโอกาสเล่าเรียนพระปริยัติธรรม และพระกรรมฐานจากหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย และยังได้ไปเรียนวิชาทำตะกรุดทำประหลัดขิก กับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นอกจากนั้นยังไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพี และหลวงปู่โต๊ะท่านยังเมตตาสอนสั่งสรรพวิชาให้กับหลวงปู่บุญยอ เรียกได้ว่าในเขตแดนแคว้นอีสาน แดนพระธาตุพนมแห่งนี้ หลวงปู่บุญยอท่านก็ไม่เป็นสองรองใครครับ ในยุคสมัยก่อนนั้น คนอีสานนับถือผีก็มักจะถูกผีเข้า ถูกผีปอบสิง โดนคุณไสยพากันหามเข้ามาที่วัดให้หลวงปู่บุญยอท่านรักษาอยู่เป็นนิจ เมื่อผีร้ายย่างกายเข้ามาในเขตพุทธาวาสอันศักดิ์สิทธิ์ และถูกประพรมด้วยน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงปู่บุญยอ ต่างก็ร้องกรีดโหยหวนอย่างทรมาน เปล่งวาจา ยอมแล้ว ยอมแล้ว กูยอมแล้ว หลวงปู่บุญยอท่านจึงได้รับการขนานนามจากชาวบ้าน เรียกขานท่านว่า หลวงปู่ยอผีย่าน หลวงปู่บุญยอขันติโก วัดเทพนัดดา จังหวัดนครพนม สุดยอดพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่ยังดำรงธาตุขันธ์ ปัจจุบันท่านสิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา เป็นพระมหาเถระผู้เฒ่าผู้ที่มีอายุการพรรษายาวนานที่สุดในจังหวัดนครพนม และด้วยวาระอันเป็นมงคลนี้ หลวงปู่บุญยอท่านได้เจริญอายุวัฒนมงคลครบแปดรอบ และได้เมตตาให้คุณนนท์ อาร์ บี เอส ผู้สร้างตำนานเหรียญหน้ายักษ์อันโด่งดัง จัดสร้างเหรียญเสมาฉลองอายุวัฒนมงคลครบแปดรอบเพียงหนึ่งรุ่นเท่านั้น วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านสองรายการดังนี้ครับ รายการที่หนึ่งเนื้อทองคำสร้างแค่เหรียญเดียวในโลกเท่านั้น และที่สำคัญเนื้อทองคำเหรียญนี้เลขหนึ่งตัวเดียวครับ ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าของเหรียญทองคำเหรียญเดียวในโลกติดต่อมานะครับ ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่า เหรียญมีแค่เหรียญเดียวในโลกเท่านั้น อนาคตจะมีมูลค่ามากมายมหาศาลขนาดไหน รายการที่สิบแปด รายการลุ้นเนื้อจัดสร้างหนึ่งร้อยสิบเก้าลัง หรือเท่ากับ หนึ่งหม มื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้น การันตีเนื้อเงินในลังสี่เหรียญ การันตีเนื้อนวะโลหะในลังหกเหรียญ เนื้อเงินแบ่งออกเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญ และเนื้อเงินลงยาสามเหรียญ รวมเนื้อเงินที่การันตีในลังทั้งหมด สี่เหรียญ ร่วมบุญเช่าบูชาลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ส่วนรายการที่หนึ่งเนื้อทองคำเลขหนึ่งตัวเดียว ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามราคาได้ครับ สำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษก พระปลุกเสกแล้วหกวาระดังนี้ครับ วาระที่หนึ่งวันที่สิบแปดมิถุนายน พุทธาภิเษกณวัดป่าเครือวันจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีหลวงปู่โสภาธรรมิโก หลวงปู่หนูอินกิติสาโร หลวงปู่ฝานอิสโร หลวงพ่ออุดลอัคคธรรมโม หลวงปู่ทองถาวโร พระอาจารย์มหาวัฒน์วัฒนเมธี พระอาจารย์สุรพลธรรมวโร วาระที่สองวันที่สิบเก้ามิถุนายน พระอาจารย์ต้อมประภัสโร เมตตาปลุกเสกณวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด วาระที่สามวันที่ห้ากรกฎาคม ปลุกเสกโดยหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น วาระที่สี่วันที่หกกรกฎาคม พิธีพุทธาเทวาภิเษกใหญ่ณวัดโพธิสะอาด มีพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกดังนี้ หนึ่ง หลวงปู่หนุนวัดพุทธโมกขวราราม สอง หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมาราม สาม หลวงปู่โสภาวัดป่าเครือวัน สี่ พระครูสุชาญเจ้าอาวาสวัดโพธิสะอาด ห้า หลวงปู่เถิงวัดบ้านอาลัย หก พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคี เจ็ด หลวงปู่บุญหลายวัดปุดเนียม แปด หลวงพ่อเกษมวัดจิกสูง เก้า หลวงปู่สมบูรณ์สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมเขาพลอย สิบ หลวงปู่แก้ววัดแก่งดินสอ สิบเอ็ด พระอาจารย์ธรรมดลวัดหนองปรือ สิบสอง พระอาจารย์เด่นโชควัดป่าสุมังคโล วาระที่ห้าวันที่เจ็ดกรกฎาคม เมตตาญาณจิตปลุกเสกโดยพระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุเมืองหิน ร่วมกับหลวงปู่อุดมทรัพย์วัดป่าเวรุวันธรรมาราม นั่งปรกอาจารย์จิตปลุกเสกณธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่หกปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยหลวงปู่บุญยอท่านเมตตาปลุกเสกณพระอุโบสถวัดเทพนัดดาจังหวัดนครพนม